ที่เจมมันงอนอย่างนี้กูก็อยากจะพิมพ์นะ ว่าถ้ากูพิมพ์ <laughs> มาเลพี่น้อยมังกี้แม่งเดินเข้าไปบวกอยู่อะไร แม่งจะพิมพ์อะไรแล้วเหมือนตอนต้นเกมมันพิมพ์ว่าอะไรนะ
เท
เราเล่นปีนอยมิดนี้
ลมอเลย
ไอ้ เทลมอย
เดียวมอ
เทลมอยเฮ้ยนี่มึงเห็นไอ้เหี้ยออซัดป่ะ
ยี่เป็นตีแรงที่ผาย
สัตว์กูได้แล้วอากานิมเซปตา เย็ดเป็ด
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวเย็ดแม่โอซาดเลยสัตว์มา
เย็ดแม่โอซาดคือเหี้ยอะไร
วัตตฟ้าหายไปต่อหน้า ต่อ
No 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 no
โอ้โห
มันหายไปต่อหน้าต่อตา
โอ้ โห
เยี่ยม
ตกต้นไม้ตาย
คาต้นไม้โอซาร์ไอ้สัส
ตกต้นไม้ เหี้ยมันจะมาโอซาดกูเลย
เฮ้ยมันฆ่ามันได้นะฆ่ามันได้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ขาได้เลย
คือมันมีไอ้จิต
เหี้ยอะไรเอจิตว่าอินวกอ่ะ
ดู
อุ้ยอุ้ย
โอ้มันพอไปวัดไปวาได้อยู่
ดีที่ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยแม่ง มีหวัดฟ้า อ๋อมีเกมไอ้ยี่อินโวกกี้ทำเนียนไม่ทำอะไรกูด้วยนะ
เฮ้ย
ย่อ
เฮ้ย
กูลื่น
ระวังสลาด้านะอย่าเอ็ดไป
มันจะขำมากเลยถ้ากูเล่นไปแล้วแบบกูแม่งอยู่บนต้นไม้แล้วแม่งบวกกันอยู่แล้วบูมดึงมาโดนต้นไม้กูหักแล้วโดนแม่งคิวเลยไอ้เหี้ย
เกมพลิกนี่บนมาไว้สัตว์
ไม่มีโอซ่านะมึงระวังระวัง
มันด้า
ไม่เดินมาชนหน่อยวะไอ้สัตว์
มันไม่บิงตันบูมว่าโอ้โห
ไปยกพายุมันดิสัตว์
น่าจะโดนมันสตันก่อนหรือเปล่า
เฮ้ย เย็ดเปียดเย็ดเปียดนี่ดู
โอซาด
เกือบแตกเกือบแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกอร์ดิ
เอ้
เย็ดแม่
ยเอ้ยเอ้
โอซา
เย้
ย
เบสเมลมึงลืมเปิดไอ้ตัด
เฮ้
เริ่มเปิดเด็ก
หลังเปิดก่อน
ย
เมลออกมาเป็นแพสซีฟ เรียแฮกเรียแฮกก่อน
ดักซ้าย
โอ้ยนี่
นี่สัตว์ไอ้เหี้ยสลั
ดักมีดักซ้ายมีดักขวา
รอกู
ดกินแบ่งรัฐบาล
สามารถโอซาร์มันได้
มันหายไปไหนแล้ว
กูไปแบบปีเตอร์ปาร์เกอร์เลย
ตีชายแม่ง
โอ้โห
วิววิวโอซา
อ้าว
กูดาวเลย
แล้วมา fuck off
โกโกอ้าวอ้าวอ้าวยังไม่กลับยังไม่กลับ
อ้าวเหี้ย
โอ้
ดัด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 
เกมดัด
no
what the fuck no
ไม่แม่ว่า
เย้ไอ้หวาดฟ้ากูแม่งอยู่ในแบ็คแพ็คเอา
no
ไปนี่เลย
ออกมาแม่งใช้ไม่ได้เหี้ย
นู่นไอ้เหี้ยอินโจ๊กเกอร์ดันบ้านมาแล้วนู่นบ้านแจกเลยเหี้ย
เดี๋ยวโดน
ว้าย
ว้ายกูน่าจะดึงลาสช็อต
เฮ้ยเกม เกม
ดันดันดัน
ไอ้เฮียดอลเลเจอร์ออซาร์นี่แม่งมันดันได้ยังวะ
โอ้โห
ไม่เห็นมันจะทำเหี้ยอะไรนอกจากฟาร์ม
นี่บอกดันดันเนี่ยจะไป solo queue ก็แล้วน่ะ <laughs> ตุ้มเดียวแตกเลยพี่ท่าหนึ่งตุ้มเดียวแตกกัน
เออ
โอ้โหวอลมันดี
no
กดวินวอล์กมาเมื่อกี้
มาเนกา ริงติ้งเอ้ยกลาง
เอ
โอซาร์กลางว่ะ
โดน
า
มึงเลิกเรียกว่าออซาร์กลางดิ
นึกว่า จะมี นึกว่าโอซาร์แล้วเฮีย
เย็ดแม่เผาหัวกูแล้วครับ
เมโกซาร์เกตเกน
เฮ้ยมาเนี่ยเบเกต
เฮ้ย ระเบิด
มีคนจริงว่ะ
นี่แหละ เอ้ยทอร์นาโด
โอ้โหโดนมันนี่
เมเทโอได้เป็นเองบลา
เจี๊ย
ลาก่อนไอ้สัตว์
ได้แบ็คไปหน้าหนัง
หนังอะไร
หน้าหนังผี
อู้โดนสตันมาได้สตัน
ปัก
เบ็ดเมลเบ็ดเมล เบ็ดเมลอิสราเอล
เพื่อนก่อน
สวย
ทีเดียวจริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกำลังโดนออซาดไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โห
ดอลเลเจอร์ครับโอ้โหนี่ครับด่ากูเลยสัตว์มึงด่ากูเหรอไอ้เหี้ยมึงด่ากูเหรอ
ยิง
อ่ะนี่นี่นี่ดูการเป็นแบต้า
เอาบินจะบินทำควยเลย
นี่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 
เนี่ยโอตาร์มันอี
อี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 
เอาเหี้ยนี่
อี อี
เอานกนกนกไอ้จะมีมองแมปไหมเนี่ย
no
เอา
มองเหี้ยอะไรในแผนที่บ้างเนี่ย
โห ยิงยังไว้กลับ
ไม่
เอา
นี่นี่เอา
ไอ้เฮียนี่หนักกว่าอีก
สปอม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 
แมนตายยิงตาย
นี่หนัก
เฮ้ยมันได้แหลกแหลกแตกปั๊บเมกะคลิปดาวเลยนะไปดอยมัน ลุมดาวไอ้โอ้ย
นี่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 ตัด
เหี้ย
ไม่รู้เสียบ้างใครเป็นใคร
เอออันนี้เราเป็นห่วงมันเป็นห่วง
ไหนพี่หน่อย
ปุ๊บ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 
พี่น้อย DDR DDR อะไร DDR 4ไอ้สัตว์ เฮ้ยพายุมัน
ครับ
บอกมันดิ
บวกมันสิ
เกตต้องใจ
เหี้ย กดไม่ทัน
โอ้ อะไรกันนี่
ไปเลยไปเกตไปเลยไปเลยไป
โอ้
โอ้ชิต
เลย
อ๋อเอาวินวอล์กเฉยเลยปักหายแล้วเอ้ยวินวอล์กได้ดาเมจ
โอซาร์โอซาร์
ลุกขึ้นมาก่อนมึงอะ
โดนแรงโดนอยู่
เย็ดแม่อย่างนี้ต้อง how to rampage ครับ
เดี๋ยวแรมเพจแล้วเนี่ยกูเนี่ย
ดูดิ ความเป็น pro player พี่เจมส์
ช่วย
Rampage Rampage
ไหนล่ะมันอยู่ไหน
แล้วเพ
Rampage
ล่ะไอ้สัตว์มันอยู่
มันอยู่ใน
Give me
ไหนล่ะไอ้เหี้ย
บ่อ
Rampage
มันอยู่ในบ่อ
ไปเด้ลุยเด้ยัดแม่ลุยแล้วต้องลุย
no มาดิพี่เจมส์เมียตีเปล่าไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ออซาดแล้วสัตว์
โอ้ตามมาแล้ว
มันมีลิงเก้น
โอ้ไม่ได้
แบก
ตามยัดแม่ตามกูซื้อเกมมาแล้วไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตายตาย
เอาไอ้บุ๊ก
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่เห็นไม่ขึ้น Rampage
หมดเวลา
สลักเวทเลยสลักเวทเลย
เฮ้ยดูท่าโดดมัน
โดน โดนยึดไปหน่อย
เอาแต่ตะตัน
ออซัดออซัด
ติอัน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 ติไหม จะลักจะอันติไหม จะลัก
No
โดตัน
no no no
เอา
No you fucking love
เอามันนั่นไปแล้วอ่ะ
เอ้ยเหี้ย
อีกูสวน
ยึดแน่แน่ยึดแน่
เอาไปละไอ้สัส
No
โอ้สัตว์
เดี๋ยวมันโอแซด
เอามันเริ่มขบวนการโทรแล้วเหี้ย
หมดการโตย
เดี๋ยวมันไปแล้วขบวนการโทร
No
เดี๋ยวโทษว่าจะมายิงบ้านวะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่มันจะไป solo queue Invoker เว้ย
รอลุ้นรอลุ้น
ติดสตัน
ไอ้เหี้ยแบนสองรอบ
แม่ แบนสามรอบ โคตรกาโก้
ไอ้เหี้ยตีแบนแบนแบน damage ก็ไม่ได้
คือกูเปิดหมดทุก skill แล้วไงคือแม่ง damage ได้เท่านี้จริง
แบนสามรอบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
อีเดียดดอบนน้ำพี เฮลโลพี่หน่อย
ๆเฮียแล้วมันมาตีกูไอ้สัส
สัตว์แบงบายแบ็กเลย
ปัก
โอ้ตีติดแบดมาดี
โอ้โหยังไม่ตัน
แม่งดูด AGI ไว้เป็นร้อยอ่ะไอ้สัส
ยังอยู่เอจีไป33
พี่เจมมึงขึ้นต้นไม้หน่อยดิเฮียสอดแนม
33นั่นคือ stack เว้ยแต่ stack ละ3 AGI คูณดูดิ
เอ
เว้ย
เอา
เราเหลือแค่ไม่ใช่แบทเทิลไปตีมัน
โกโทลาอีเดียตไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันโทรจนแพ้เลยกูหาเลยไม่ต้องปลดแบนแล้วมึง
แม่งจะเก็บไว้แม่งจะเก็บแย่งมันดิ
ไม่ได้แล้ว
โอ้
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยเอ้
เช็คผิดดี
ย
เออกูกำลังจะถามเลยว่าทำไมต้นเฮียนั่นมันไม่หัก
นี่สัตว์
เฮ้ยดอโดน
แย่ โอซาด นี่แหละโอซาดแล้วมึง
โดนฟาด
เฟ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 
หาย
โอ้โหโอ้โหยัดแม่ combo อินยัดแม่
โอ้ยเหี้ยกิโมรัม กิโมรัม
miracle miracle โลโล miracle อะไรนี่เฮียอะไรเนี่ย
What the fuck เดินไปตีกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปีโมยิงบ้าน
bye bye